ปัจจุบันนะครับในการใช้แก๊สในกระบวนการเชื่อมเนี่ยก็มีความนิยมมากขึ้นนะครับผม โดยเฉพาะการเชื่อม migmag หรือการเชื่อม migmag ที่นำไปเชื่อมเหล็กโดยใช้แก๊ส CO2 นะครับ CO2 ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์นะครับผม ก็มีข้อกังวลแล้วก็มีคนที่ถามเข้ามานะครับผมเรื่อยๆนะครับว่า แก๊สมีอันตรายไหมแก๊สใช้นานเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับผมดังนั้นครูโจก็เลยมี 6 ข้อนะครับที่เรารวบรวมมาให้ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะใช้แก๊สในการเชื่อมและบางทีมันอาจจะตอบคำถามเราได้นะครับหรือใครมี ความรู้หรือข้อแนะนำที่จะมาร่วมแชร์กันก็ สามารถแชร์ลงใต้คลิปได้เลยนะครับผม เรามาดูกัน 6 ข้อประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับผมข้อที่ 1 ก็คือความกังวลเกี่ยวกับอันตรายที่จะเกิดขึ้นในงานเชื่อมนะครับผมก๊าซ ที่ใช้ในงานเชื่อมนะครับที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยก็จะประกอบด้วย 4 แก๊สด้วยกันนะครับผมก็คือ 1 CO2 นะครับผมแก๊ส CO2 หรือคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ2ก๊าซอาร์กอนนะครับ3ก๊าซออกซิเจนนะครับแล้วก็4ก๊าซ LPG นะครับจริงๆมันมีหลากหลายกว่านี้นะครับแล้วก็ก๊าซแต่ละก๊าซก็สามารถที่จะเอามา mix กันในถังได้อีกนะครับผมเราก็จะพูดกัน4ก๊าซหลักๆเท่านี้ก่อนนะครับ เราก็มาดูก๊าซตัวที่1ก๊าซ CO2 นะครับผมเป็นก๊าซจริงๆแล้วค่อนข้างมีอันตรายน้อยที่สุดนะครับเพราะอะไรครับก๊าซ CO2 เป็นก๊าซที่เราใช้หายใจนะครับผมมันเป็นส่วนประกอบหนึ่งของก๊าซที่เราใช้หายใจโดยทั่วไปเราหายใจออกซิเจนออกเข้าไปแล้วก็หายใจเอา CO2 ออกมานะครับผมดังนั้นก็คือมันเป็นมิตรกับเรามากกว่าก๊าซตัวอื่นนะครับผมถ้าเทียบกับตัวอื่นนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่า ก๊าซมันรั่วเราเชื่อมอยู่ก๊าซรั่วแล้วเราสูดดมเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก๊าซ CO2 นะครับก็จะทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะครับอึดอัดเหมือนเราอยู่ในที่แคบๆแล้วก็อากาศหายใจมีน้อยอย่างนี้นะครับก็จะ รู้สึกอึดอัดนิดนึงนะครับอาจจะมีเวียนหัวได้นะครับผมถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่หรือว่าเราสูดดม CO2 ไปนานๆนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้วเราก็จะรู้สึกตัวนะครับมันไม่ได้แบบปวดหัวรุนแรงหรือไม่ถึงกับหมดสติไปเลยนะครับผมเพราะปกติการเชื่อมครับผมเราก็คงไม่ได้เชื่อมในที่อับอากาศมากมายอยู่แล้วนะครับผมอันนี้คือแก๊ส CO2 และก๊าซ CO2 มีแรงดันนะครับในถังเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเทียบกับก๊าซตัวอื่นค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าเวลาเขาอัดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะคิดเป็นกิโลที่เอาไปชั่งนะครับแล้วก็แรงดันก็จะค่อนข้างน้อยดังนั้นถามว่าถ้าถังกระแทกถังตกถังกระแทกถังตกหรือถังตากแดดนานๆเนี่ยจะมีผลอะไรไหมนะครับผมไม่ค่อยมีอันตรายเท่าไหร่นะครับจากที่ใช้มาครับผม ต่อไปก๊าซตัวที่2นะครับเราก็จะ พูดถึงก๊าซอาร์กอนนะครับผมก๊าซอาร์กอนนะครับมันก็จะมีลักษณะกลิ่นที่ค่อนข้างฉุนนะครับเวลาเราสูดดมก๊าซอาร์กอนเป็นนานๆเราจะรู้สึกปวดหัวมากนะครับแล้วก็จะมึนๆอยู่ตลอดเวลาตาอาจจะเริ่มลายนะครับผม แล้วก็แรงดันนะครับแรงดันของก๊าซอาร์กอนนะครับก็จะค่อนข้างสูงกว่า CO2 เยอะนะครับเพราะเวลาเขาอัดเป็นคิดเป็นแรงดันนะครับไม่ได้คิดเป็นกิโลเหมือนกับ CO2 นะครับ ก็จะมีอันตรายนะครับดังนั้นอาร์กอนอันตรายของมันก็คือ1การสูดดมแล้วก็2แรงดันของถังที่มันเยอะกว่า CO2 นะครับดังนั้นถ้าเกิดกระแทกแรงๆก็อาจจะมีถังเกิดการระเบิดนะครับแต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้วมันมักจะรั่วมากกว่านะครับเหมือนตรงขั้วต่อตรงหัวเกลียวตรงนี้นะครับมันก็จะรั่วแล้วก็ กระจายฟุ้งไปมากกว่าเนื่องจากแรงดันที่มันสูงนะครับไม่ค่อยจะระเบิดเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็คือจะมีกลิ่นฉุนนะครับและดมมากก็จะปวดเวียนหัวอย่างรุนแรงนะครับผม ก๊าซตัวที่3ก็คือออกซิเจนนะครับผมก๊าซออกซิเจนนะครับผมหลักๆแล้วก็คือมีแรงดันค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ ถังสามารถระเบิดได้นะครับแล้วก็ เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีดังนั้นติดไฟได้ง่ายมากอันนี้อันตรายของก๊าซออกซิเจนก็คือมันติดไฟได้ง่ายมากนะครับผมดังนั้นถ้าไปโรงพยาบาลหรือไปอะไรเห็นผู้ป่วยดมออกซิเจนอยู่นะครับก็อย่าไปสูบบุหรี่อะไรใกล้ๆอันนี้ก็คือกรณีเดียวกันก็คือมันติดไฟได้ง่ายนะครับ ต่อไปก็เป็น LPG นะครับ LPG ก็คือแก๊สหุงต้มของเรานี่เองนะครับดังนั้นความอันตรายของมันก็คือมันติดไฟได้ มันหนักกว่าอากาศเวลามันเกิดการรั่วแล้วแทนที่มันจะลอยฟุ้งเข้าไปในอากาศปรากฏว่ามันจะลอยอยู่เรื่อยๆพื้นดังนั้นถ้าเกิดมีสะเก็ดไฟหรืออะไรปุ๊บมันก็จะติดไฟได้นะครับอันนี้ก็คืออันตรายของ4แก๊สที่ผ่านมาจะสังเกตว่าถ้า CO2 ไปเทียบกับตัวอื่นแล้วแค่สูดดมมากๆจะรู้สึกอึดอัดแล้วก็อาจจะเวียนหัวเล็กน้อยเนี่ยถ้าเทียบอันตรายอย่างอื่นแล้วก๊าซตัวอื่นมีอันตรายมากกว่าตัวนี้ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ ข้อที่ 1 ผ่านไปนะครับเราก็มาดูหัวข้อที่ 2 หัวข้อที่ 2 ก็คือ มาตรฐานของการตรวจสอบของถังแก๊สอยู่ที่ไหนนะครับมาตรฐานจริงๆแล้วข้อนี้เนี่ยเราตัดความกังวลไปได้เลยนะครับถ้าเกิดเรารับถังมาจากร้านค้านะครับเพราะโดยทั่วไปร้านค้าที่มีการจดทะเบียนนะครับแล้วก็ทำถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยถังจะถูกตรวจสอบทุก5ปีนะครับผมโดยเอาไปอัดถ้าเกิดถังไหนที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับก็จะถูกนำไปทำลายนะครับผมนำไปทำลายและ ก็ไม่ได้เอามาใช้นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของร้านค้าที่จะเป็นธุระให้เรานะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราซื้อจากร้านค้าที่มีมาตรฐานเราก็จะได้รับการตรวจสอบตรงนี้ไปด้วยนะครับ ผมต่อไปข้อที่3นะครับก็คือ CO2 ใช้ได้นานหรือเปล่านะครับ CO2 กระบวนการเชื่อมด้วย CO2 ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยกับการเชื่อมอาร์กอนหรือการเชื่อมอื่นๆเนี่ย CO2 ค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองน้อยมากๆนะครับผม น้อยมากๆถ้าเทียบกับการเชื่อมอาร์กอนที่ต้องเปิดโฟอยู่ตลอดเวลานะครับผมอย่างเช่นถัง 6Q นะครับถัง 6Q ก็คือถังใหญ่ๆนะครับผมถ้าเป็นนัก DIY นะครับทำงานตามบ้านทำบ้างไม่ทำบ้างก็อาจ1ถังนะครับ 6Q ก็อาจจะใช้ได้ถึง1เดือน หรือถึง6เดือนกันเลยทีเดียวนะครับอย่างในชมรมช่างไม้จิตอาสา เรามีถัง 6Q ถังหนึ่งนะครับผมแต่จริงมีหลายถังนะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นถัง 1.5 คิว มันจะเคลื่อนย้ายสะดวกมากกว่า1ถังนะครับก็คือ1ถังเราใช้ประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนก็ทำเฟอร์นิเจอร์ได้ประมาณ100ชิ้นกว่าจะหมดถังนะครับก็คือก็แลกกับใช้ได้นานและก็สะดวกแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะถัง 1.5 คิว ก็คือถังประมาณนี้นะครับถ้าเป็นนัก DIY ก็อาจจะใช้ได้ประมาณ1อาทิตย์ถึง1เดือนนะครับถึงจะหมดถ้าไม่ได้เชื่อมทุกวันนะครับผมก็ได้ชิ้นงานมาระดับหนึ่ง และถ้าเกิดออกหน้างานนะครับออกหน้างานหรือมีงานที่ต้องไปแก้ไขหน้างานหรือมีงานที่ไม่ได้เชื่อมกันหนักหนามากครับหิ้วตู้มิกไปใช้หน้างานก็สามารถใช้ได้1วันเต็มวันจนหมดถังพอดีนะครับผมอันนี้ก็มีความยืดหยุ่นพอสมควรที่เราจะใช้ CO2 นะครับผม ต่อไปข้อที่4นะครับผมก็คือการเคลื่อนย้ายถังนะครับเคลื่อนย้ายถังขนาด 6 คิวนะครับเฉพาะตัวถังก็หนักประมาณ30กิโล ถ้าเกิดถัง CO2 นะครับ ถ้าเกิดเติมเนื้อแก๊สเข้าไปซึ่งจะเติมได้ประมาณ 20-24 กิโลถึง 25 กิโลเลยนะครับผมดังนั้นโดยรวมแล้วในถัง 6 คิวก็จะหนักถึงนะครับ หนักถึง ประมาณ 50 ถึงเกือบ 60 โลนะครับผมแล้วแต่แรงดันของร้านนะครับผมดังนั้นการเคลื่อนการยกคนเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ลำบากนะครับผมแต่ถ้าเป็นลักษณะของถัง 1.5 คิวนะครับตัวถังจะหนักประมาณ 15 กิโลพอเติมแก๊สไปแล้ว 5-6 กิโลก็อยู่ที่ประมาณ 20 โลมันยังเป็นระยะที่เราสามารถหิ้วขึ้นรถเก๋งหรือว่าอุ้มได้คนเดียวแบบสบายๆนะครับ อันนี้ก็คือข้อที่ 4 นะครับ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องราคานะครับราคาถ้าเกิด CO2 เทียบกับอาร์กอนนะครับผม CO2 ถ้าเกิดเป็นถัง 1.5 คิวอยู่ที่ประมาณ 120-150 ซึ่งแล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่ร้านว่าเขารับมาเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็แต่ถ้าเป็นอาร์กอนถังไซส์นี้ขนาดเดียวกันอยู่ที่ประมาณ 350-400 บาทเลยนะครับ สำหรับถังขนาด 6 คิวนะครับถ้าเป็น CO2 ก็จะ ใช้เงินประมาณ 350 บาทในการเติมเต็มถังนะครับแต่ถ้าเป็นอาร์กอนต้องมี 800 ถึง 900 บาทนะครับผม ก็คือแลกมากับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือว่าถ้าหารเป็นเนื้อต่อกิโลแล้วเนี่ยจริงๆเหมือนถัง 6 คิวจะนะครับจะประหยัดกว่าและจะคุ้มค่ากว่านะครับผมแต่มันมีข้อที่ 6 นะครับผมข้อที่ 6อย่าลืมมันมีข้อที่ 4 นะครับผมที่ว่าการเคลื่อนย้ายง่ายอันนี้ก็เป็นปัจจัยในการไปเติมแก๊สเหมือนกันนะครับผม แล้วเรามาดูข้อสุดท้ายคือข้อที่ 6 นะครับข้อที่ 6 ของการใช้ CO2 กับ migmag นะครับก็คือร้านเติมข้อนี้เป็นข้อที่ควรจะซีเรียสแล้วก็กังวลใจมากที่สุดนะครับที่ ยัง หาทางออกไม่ได้แล้วก็ เป็นปัญหาที่แก้ได้ยากนะครับผมก็คือร้านเติมห่างจากบ้านเราเท่าไหร่นะครับผม อันนี้คือเป็นปัญหาในเชิงสถานที่นะครับผมถ้าเกิดว่าเราใช้ CO2 แล้วร้านอยู่ใกล้อันนี้ก็คือถือว่าโชคดีนะครับเราก็จะได้เติมแก๊สแล้วก็ใช้งาน CO2 ได้อย่างสบายใจนะครับหมดเมื่อไหร่ก็ไปเติมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าร้านอยู่ห่างจากเราสัก 20-30 โลหรือบางคนบางจังหวัดนะครับอยู่ห่างไป 60 โลอันนี้ก็จะเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าเกิดจะเลือกใช้ก็ควรจะเลือกใช้ถังใหญ่ 6 คิวไปเลยเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องวิ่งไปเติมบ่อยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับผมการเติมบางร้านอนุญาตให้สลับถังกันได้เลยนะครับแต่บางร้านครับต้องทิ้งถังไว้เพื่อไปเติมอันนี้ก็เป็นข้อกังวลที่ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันนะครับต้องดูเป็นลายๆไปดูเป็นสถานที่เป็นที่ๆไปนะครับผมหวังว่าคงจะได้ประโยชน์ในการ ตัดสินใจใช้แก๊ส CO2 กับกระบวนการเชื่อม migmag นะครับผมเพราะปัจจุบัน migmag ก็เข้ามาในกลุ่มของนัก DIY มากขึ้นนะครับผมและก็ปัญหาก็มีมากขึ้นเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเป็นปัญหาในเชิง ความสงสัยนะครับผมและความกลัวนะครับผมหวังว่าคงจะให้คำตอบสำหรับ ใครหลายๆคนนะครับร่วมแชร์กันได้ใต้คลิปนะครับถ้าเกิดมีใครความคิดเห็นที่ต่างจากนี้นะครับผมวันนี้ พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ